ทนายความแจ้ง น้ำเพชรเพชรลดา อดีตผู้สมัครมิสแกรนด์ยังไม่ได้รับสารภาพ เตรียมรวบรวมหลักฐานต่อสู้คดี ส่วนเรื่องประกันตัวยังไม่ได้พูดถึง จากกรณีที่เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวนางสาวเพชรลดาแสงสกุลหรือน้ำเพชร อายุ ยี่สิบสี่ ปี อดีตผู้สมัครมิสแกรนด์สุพรรณบุรี และนายสุภพลฮาวมัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี แฟนหนุ่มชาวไทย พร้อมของกลางรถเก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ทราบรุ่นหนึ่งคัน หลังสืบทราบว่าทั้งคู่กบดานอยู่ในละแวกห้องพักที่ใช้เป็นจุดซ่อนตัว เบื้องต้นจากการสอบสวน ทั้งสองยอมรับว่าร่วมขบวนการอุ้ม นายหวังหนุ่มจีนเทาได้เงินไปกว่า สามล้านบาท ต่อมาวันนี้ วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีได้เบิกตัวสี่ผู้ต้องหาไปสอบปากคำ ได้แก่นายโจหรือนายธนายุทธพลนาคู นายจูนหรือนายณัฐพงษ์ค้องคำและนายกาย บอส หรือนายสุภพลฮาวมันและนางสาวตาหรือนางสาวสริตา ดอนม่วง ส่วนทางด้านของนางสาวน้ำเพชรพนักงานสอบสวนยังไม่ได้เบิกตัวออกมาสอบปากคำแต่อย่างใด ซึ่งพนักงานสอบสวนระยุว่าจะทำการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนให้แล้วเสร็จก่อนจึงจะเบิกตัว นางสาวน้ำเพชรมาสอบปากคำต่อไปคาดว่าใช้เวลาสอบปากคำผู้ต้องหาสี่คนก่อนหน้าไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง โดยระหว่างเบิกตัวเข้าห้องพนักงานสอบสวน ทางสื่อมวลชนพยายามสอบถามนายกายหรือบอส ซึ่งเป็นหัวโจกสำคัญของคดีสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทางด้านนายกายก็ไม่ได้ตอบแต่อย่างใด มีสีหน้านิ่งเฉยและเดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนไป ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทีมทนายความและเพื่อนรุ่นพี่ของน้ำเพชร ได้เดินทางเข้าเยี่ยมน้ำเพชรในห้องควบคุมผู้ต้องหาสน.ลุมพินีซึ่งใช้เวลาเยี่ยมประมาณสิบนาที ภายหลังจากที่ทนายความของน้ำเพชรได้ออกมาจากห้องควบคุมผู้ต้องหาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า สภาพจิตใจและกำลังใจของน้ำเพชรยังคงดี กินได้นอนหลับไม่มีความเครียด ที่มาวันนี้จึงเป็นการมาให้กำลังใจน้ำเพชรมากกว่า ส่วนของคดีความขอเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำงานก่อน ซึ่งทางตัวน้ำเพชรเองก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไรในคดีนี้ โดยทางทีมทนายความก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานต่อสู้คดีก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าน้ำเพชรให้การรับสารภาพทนายยันไม่เป็นความจริง แต่ยังไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับคดีได้มากขอให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนก่อน ส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยแต่อย่างใด